สวัสดีค่ะเด็กๆครูหนิงนะคะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สามที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องอะไรคะลูกยังจำได้อยู่ไหมคะ เรียนรู้วัฒนธรรมเก่งมากค่ะตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ สัปดาห์นี้ครูหนิงจะมาสอนเด็กๆเรื่อง หนูน้อยตาวิเศษนะคะ หนูน้อยตาวิเศษจะมาพูดถึงเรื่องขยะกันนะคะ เด็กๆจะต้องมาเรียนรู้ว่า ขยะมีประเภทอะไรบ้างนะคะ ขยะก็มีขยะทั่วไป ขยะพิษขยะเศษอาหาร แล้วก็การคัดแยกขยะ การคัดแยกขยะก็จะมีขยะเปียกขยะแห้ง การกำจัดขยะที่ถูกวิธี ก็จะมีการฝังกบ การเผาทำลาย แล้วก็การระมัดระวังในการทิ้งนะคะ ประโยชน์และโทษของขยะ โทษก็คือมีกลิ่นเหม็นนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของมันก็คือสามารถเอาไปรีไซเคิลขายได้ สามารถเอาไปทำปุ๋ยได้นะคะ การป้องกันและการลดการทิ้งขยะ นักเรียนก็คือลดการใช้ถุงพลาสติก แล้วก็ทิ้งขยะให้ถูกที่สำหรับวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องประเภทของขยะนะคะ ขยะ ที่นักเรียนรู้จักมีขยะอะไรบ้างคะ นักเรียนรู้จักขยะอะไรบ้างคะ เคยเห็น ค่ะถุงขนมที่นักเรียนซื้อมากิน มันนักเรียน กินขนมหมดแล้ว มันก็จะมีเศษถุงขนมนะคะ เศษถุงขนมนั้นน่ะเขาก็เรียกว่าขยะ หรือผลไม้ที่คุณครูเอามาให้เด็กๆกินตอนกลางวัน ไม่ว่าจะเป็นแตงโมนะคะ ก่อนที่เราจะกินแตงโมเราก็ต้องผ่าใช่ไหมคะ และแตงโมมันกินเปลือกได้ไหมคะ มันกินเปลือกไม่ได้ เปลือกมันเราก็ต้องทิ้ง เปลือกของแตงโมที่ทิ้ง มันก็คือขยะเหมือนกัน เด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะว่าขยะที่เราจะแยกกันนะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ อันนี้อะไรนะคะ เคยเห็นไหม ที่บ้านของเด็กๆเคยเห็นไหม คุณพ่อคุณแม่เคยใช้ไหมลูก ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสเปรย์ฉีดยุงหรือมดหรือแมลงสาบนะคะ อันเนี้ยเป็นขยะอันตราย เพราะมันเป็นวัตถุอันตราย เวลาเราจะทิ้ง เราจะไม่ทิ้งในขยะไอ้นี่เลย เราจะไปแยกทิ้งต่างหาก เพราะว่าถ้าเกิดเราทิ้งในในถังแล้วเขาเอาไปเผา มันก็จะเกิดการระเบิดได้ เกิดอันตรายนะคะ อันนี้เขาเรียกขยะอันตราย เด็กๆดูนะคะ เป็นกระป๋องสเปรย์ฉีดยุง อันนี้เด็กๆเคยเห็นไหมคะ ใช่ค่ะ สีสเปรย์อันนี้ก็เป็นขยะอันตรายเหมือนกัน เวลาเราเก็บทิ้งเราก็ต้องแยกทิ้งต่างหากเหมือนกันนะคะ อันนี้ล่ะคะลูกเคยเห็นไหม นี่ เราเอามาทาทุก ทุกตอนกลางวันเลย แปรงฟันเสร็จแล้วล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็ต้องทาตัวนี้อะไรคะลูก กระป๋องแป้งค่ะ อันเนี้ยสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ เวลาเราใช้หมดแล้ว เราก็จะแยกทิ้ง เดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกทีนะคะ ว่าอันนี้เราจะทิ้งอะไรนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เคยเห็นไหมคะที่บ้านคุณพ่อคุณแม่เคยใช้ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าขวดไฮเตอร์ ขวดไฮเตอร์ก็สามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนกันนะคะ เราจะกลับไปรีไซเคิลได้ใหม่นะคะ นี่ละคะเคยเห็นไหม เอ๊ะอันนี้ใครกินประจำคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ใครกินประจำเลย คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ใครคะที่เด็กๆเห็นประจำอ่าคุณครูรุนจำคุณครูรุนได้ไหมคะคุณครูรุนชอบกินกาแฟ ใช่ไหมคะ นี่คือกระป๋องกาแฟ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เวลาเราทิ้ง เราก็จะเรียกว่าขยะรีไซเคิลอันนี้นะคะ อันนี้ขยะรีไซเคิลนะคะ อันนี้นะคะ ขวดอะไรคะเนี่ย ขวดเป๊ปซี่ กินดีไหม ไม่ดี เพราะว่าเป๊ปซี่กินแล้วจะเป็นไงคะ ปวดท้องนะคะ แต่ขวดเนี้ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะว่าทิ้งในไหนนะคะ อันนี้ละคะลูก ขวดน้ำดื่ม ขวดน้ำดื่มนี้ก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนกัน อ่า อันนี้กล่องนม กล่องนมก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันนะคะว่าเราควรทิ้งถังไหนนะคะ อ่า อันนี้ ถุงนม ถุงนมโรงเรียนที่เราดื่มกันทุกวันเลยใช่ไหมคะ เวลาเสร็จแล้ว เราจะทิ้งที่ไหน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ อันนี้ละคะ อันนี้ก็คือถุงขนม นี่ถุงขนมปัง เขาเรียกว่าถุงก๊อบแก๊บ ซื้อมาแล้วเราก็เอาทิ้งไหนดีนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะ อันนี้ก็คือกล่องขนม กล่องพิซซ่าของเซเว่นเนาะ อ่ะ นี่ล่ะ เมื่อวานนี้ คุณครูกินผลไม้ คุณครูปอกเปลือกมะม่วง ปอกเปลือกกล้วย แล้วก็ปอกเปลือกละไม เอ๊ะ อันนี้ก็เรียกว่าขยะใช่ไหมคะ เราควรมาทิ้งไหนคะ อ้าว เรามาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่า ขยะ มีถังสีอะไรบ้างคะ เด็กๆมาดูถังขยะกันนะคะ คุณครูมีถังขยะให้เด็กๆเด็กๆเห็นไหมคะ นี่ถังขยะสีน้ำเงินเด็กๆเห็นไหมคะ สีน้ำเงินคือถังขยะ ทั่วไปนะคะ เขาเรียกว่าถังขยะทั่วไป อันนี้สีอะไรคะลูก สีเขียว สีเขียวคือถังขยะที่ ย่อยสลายได้ อันนี้สีอะไรคะลูก สีเหลือง สีเหลือง คือถังขยะอะไรคะลูก ถังขยะรีไซเคิล ส่วนอันนี้สีอะไรคะลูก อันนี้สีแดง สีแดงก็คือถังขยะอันตราย นะคะ ถังขยะที่เรารู้มันจะมีสี่สี ที่เราเห็นนะคะแต่ แต่ที่บ้านของเด็กๆคงไม่มีถังขยะเป็นสีๆอย่างนี้หรอกส่วนใหญ่แล้วที่บ้านก็จะมีถังขยะแค่ใบเดียวใช่ไหมคะ คุณครูก็อยากแนะนำเด็กๆว่า เวลา เราจะเอาขยะ ไปทิ้ง ให้ใส่ในถุงดำหรือไม่เราก็เอาถุงดำใส่ไปที่ถังขยะก่อนและเราก็ทิ้งขยะไปเวลาเราจะเอาขยะไปทิ้งลงถังใหญ่ก็มัดถุงให้เรียบร้อยเพื่อที่ป้องกันหนูแมลงสาบหรือสัตว์ต่างๆเข้ามาคุ้ยเขี่ยขยะนะคะแล้วการกำจัดขยะมันก็จะง่ายขึ้นนะคะเมื่อกี้เราเรียนรู้ไปแล้วว่าขยะมีสี่สี สีน้ำเงินคือขยะทั่วไปนะคะขยะทั่วไปเมื่อกี้นี้คุณครูหนิงให้ดูแล้วว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยอย่างซองนม ซองขนม เนี่ยอันนี้ซองไอติม กล่องขนมที่ใช้แล้วอย่างเงี้ยเราก็ไปทิ้งในถังขยะทั่วไปเลยลูก ทิ้งลงในนี้เลยค่ะ นี่ทิ้งลงไปเลย ส่วนอันนี้ เรานำกลับมาใช้ใหม่ได้เราก็ควรทิ้งที่ถังขยะรีไซเคิลถังขยะรีไซเคิลสีอะไรคะลูก สีเหลืองนะคะเราก็ทิ้งลงไปในถังเลยนี่ นี่อันนี้ก็นำมาใช้ใหม่ได้ทิ้งลงในถังนี้เลย อันนี้นะคะทิ้งถังสีอะไรคะลูก สีเหลืองค่ะเก่งมากอันนี้นะคะถังอะไรคะ สีเหลืองเหมือนกันเลยอ่ะทิ้งลงไป อันนี้ใช้ได้ก็ทิ้งลงไปอันนี้ล่ะคะลูก อันนี้ทิ้งในถังไหนคะ อันนี้คุณครูบอกว่าเป็นถังขยะเอ้ยเป็นขยะอันตรายขยะอันตรายถังสีอะไรลูก สีแดงเก่งมากค่ะทิ้งลงไปเลยสีแดง อันนี้เหมือนกันนะคะทิ้งลงในถังสีแดงกล่องนมกล่องนมเราจะทิ้งลงในถังขยะ ถังขยะอะไรนะ ถังขยะ อันนี้นำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเขาก็จะทิ้งลงในถังรีไซเคิลนะคะ อันนี้ถุงขนมกินไม่หมดทิ้งเลย ถุงพลาสติกอันนี้เศษอาหารเศษอาหารนะคะเราจะทิ้งในถังขยะสี เขียว ทิ้งแต่เศษอาหารนะลูกไม่ทิ้งจานลงไปในถังขยะเขียวนะคะจานเดี๋ยวเราออกมาทิ้งที่ถังขยะทั่วไปนะคะถ้าเราจะทิ้งแต่ถ้าเราไม่ทิ้งเราก็กลับเอาไปล้างใหม่นะคะ อันนี้ทิ้งในถังขยะนี้นะ ไม้ ใบไม้แล้วลูกใบไม้ที่เราเห็นอันเนี้ยย่อยสลายได้ง่ายเราก็ทิ้งในถังขยะที่เหมือนกันเพราะเราไปทำปุ๋ยได้นะคะอันนี้คุณครูบอกแล้วว่าเอากลับไปใช้ใหม่ได้เราก็ทิ้งลงในถังขยะ สีเหลือง อันนี้ก็ทิ้งลงในถังขยะทั่วไป อันนี้กล่องโฟมอันนี้เหมือนกันกำจัดหญ้าก็ทิ้งในทั่วไป อ่าอันนี้ก็ทิ้งลงในถังขยะสีแดงโอ้ยเดี๋ยวเราเปิด อันนี้กล่องอันนี้นะคะกับ ก็ทิ้งในนี้เหมือนกันก็สลับกัน นี่ นะคะเด็กๆก็รู้แล้วว่าเรามีถังขยะทั้งหมดกี่สีคะลูก สี่สีนะคะถังขยะที่เรามีทั้งหมดสี่สีมีสีอะไรมั่งคะลูก สีแดงสีแดงคือถังขยะอะไรคะ ถังขยะอันตรายสีเหลือง สีเหลืองคือถังขยะอะไรคะลูก สีเหลืองคือถังขยะรีไซเคิล สีเขียว สีเขียวคือถังขยะอะไรคะ ถังขยะที่ย่อยสลายได้ สีน้ำเงินสีน้ำเงินคือถังขยะอะไรคะ คือถังขยะทั่วไป เก่งมากค่ะเด็กๆอ่ะวันนี้คุณครูมีเพลงจะมาให้เด็กๆลองฟังดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนร้องนะคะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
มามาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
เด็กๆฟังเพลงเมื่อกี้แล้วร้องตามได้ไหมคะ อ่าถ้าร้องตามไม่ได้เดี๋ยวมาพูดตามคุณครูหนิงก่อนนะคะอ่าพูดตามนะคะตาวิเศษ ตาวิเศษ อ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ ตาวิเศษ ตาวิเศษอ่ะอ่ะอย่าทิ้งขยะ ตาวิเศษเห็นนะ ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทาง
ตาวิเศษ
ตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
ตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางตาวิเศษตาวิเศษ
อาอย่าทิ้งขยะ
ตาวิเศษเห็นนะ
มามาเป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
เป็นไงคะเด็กๆเราวันนี้คุณครูหนิงสอนเพลงไปแล้วนะ อย่าลืมกลับไปร้องนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูหนิงมีใบงานให้เด็กๆทำอ่า ใบงานที่คุณหนิงให้ทำวันนี้คือ วาดภาพระบายสีตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆอยากวาดภาพอะไรก็วาดไปเลย แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม แล้วก็บอกคุณครูหนิงด้วยว่า เด็กๆวาดภาพอะไรนะคะ นะคะ วันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพุธนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดคุณครูหนิงคงไม่ได้มาสอนนะคะ พบกันใหม่อีกทีวันพุธนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆ